สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมารีวิวเกมจังก้าเกมตึกไม้ถล่มนะคะ ใน หนึ่งเซตหนึ่งกล่องนะคะ จะมีจังก้าไม้ทั้งหมด ห้าสิบสี่ ชิ้นนะคะ แล้วก็ลูกเต๋า สี่ ลูก กติกานะคะจะให้ผู้เล่นทอยลูกเต๋า หากได้เลขใดก็สามารถนำไปบวกลบคูณหารได้หมดเลย หากผู้เล่นคนไหนนะคะทำตึกถล่มก็จะเป็นผู้แพ้และเกมก็จะจบทันทีค่ะ ของเล่นชิ้นนี้นะคะ สามารถเล่นได้ทุกเพศทุกวัยนะคะ จะเป็นเกมฝึกทักษะทางคณิตศาสตร์ ฝึกสมองให้ผู้เล่นมีสมาธิมากขึ้น เป็นบอร์ดเกมที่ฮิตมากในตอนนี้เลยนะคะ ทางร้านเรามีสองสีนะคะ นั่นก็คือชุดสีไม้นะคะ ตามในคลิปเลย แล้วก็กับชุดหลากสีนะคะ คลิปหน้าเราจะมารีวิวของเล่นชิ้นไหน ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย